ครับวันนี้เราก็อยู่กันในแมปเบเบด นะครับ และเราก็จะมาเล่นเบเบดกับอันโดนะครับ โดยนี่ก็คือแมปเบเบดที่ผมเล่นนะอันนี้คือที่ชุดนะครับดูดิที่ชุด อย่างเท่อะไปเราไปสนามประลองนะครับ ไปกันเลย ทุกคนดูดิสนามประลองโคตรใหญ่เลย เอาตรงไหนดีเอาตรงไหนดีโด นี่สีดำสีดำสีดำมาครับ ผมอ่ะสีดำนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค
มา แป๊บหนึ่ง
ถือที่ชุดถือที่ชุด 3 2 1 go ของผมเพิ่งชุด ผมชุดละ เนี่ยครับที่ชุดของ เบเบของผม vs เบเบโดมครับ ของผมเนี่ย ของผมอันเดียวกับของโดมนะครับตัวนี้ว่าใครจะชนะครับดูดิ สู้กันไม่ถอยเลย ยังไง ก็ไม่มีใครแพ้หรอก เอาของผมหายเอาของผมกระเด็นออกไปด้านนอกแล้ว นี่ใช่ไหมของผม นี่ไงของผมจริงด้วย เอาเก็บมาเก็บมาเอามาชุดมาชุดมา1 2 3 3 2 1 3 2 ชุด ไปแล้วครับเบเบ้ พุ่งหลาครับพุ่งหลา skill ครับ skill ปิ้วปิ้วปิ้วครับปิ้วปิ้ว เอาของโดมเป็นเบเบ้อะไรอ่ะ อ้าว เปลี่ยนอันเหรอ เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ไม่บอก
บอกมา บอกมาเปลี่ยนยังไง
ไม่บอก แป๊บนึงมาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู
เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับกดยังไงกดตรงไหน อ๋อนี่ไงปรับแต่งเบเบ้อ๋อนี่ไงทุกคน เบเบ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกบิดก่อนบิดเอาเป็นบิดดิดก่อนนะครับโอเค ส่วนวงล้อก็เป็นวงล้อนี่นะครับเลข2คือเลขมงคล ส่วนใบมีดเป็น อันนี้ครับ ผมจะหา
วิ่งขาลัดวิ่งขาลัด
งั้นเอาเป็นอันนี้ก็ครับโอเค นี่ครับ
บิดเปลี่ยนบิดเปลี่ยนอันนั้นบดี
มาครับ
บิดนั้นบดีใช่
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูครับว่าเบเบจะเป็นยังไงครับ ดู ดู อ่ะ อันนี้ไม่ดีเลยครับดูดิดูดิหมุนอะไรเนี่ย โอ้โหสีเหลืองสีเหลืองแบบ ไปเลยไปแล้วครับ จัดใครลงสนามใครออกจากสนามแพ้ครับ ยังไม่ออกครับยังไม่ออก ไปเลยจัดการเลยลูกว่า
แพ้วะ
เออเฮ้อชนะแล้วนะครับ
แห้งผม
โอเค เอามาครับเอามามาชุดมาพร้อมกัน
แป๊บ
แป๊บนึงนะครับขอปรับแต่งเบเบ้ก่อนเอาบิด เอาบิดเป็นสีเหลือง ด้วย งั้นเอาบิดแดงก็แล้วกัน โอเคส่วนวงล้อ
แป๊บนึง หาบิดให้ก่อน
โอเคผมปรับแต่งเบเบ้เสร็จแล้วสำหรับใครที่เชี่ยวชาญเรื่องเบเบบอกผมหน่อยนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยเก่งเบเบเท่าไหร่ แบบ เร็วๆหน่อยครับ แบบนี้ผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับ
อ่ะ 3 2 1
1ยิง ไปแล้วครับ ใครตกก่อนแพ้ เอาหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเก็บเบเบด
หัว
อะไรวะเขาเก็บเบเบดนะครับ อ้าวเก็บเบเบด ใครลงจากสนามก่อนแพ้หรือว่าหยุดหมุนก่อนแพ้
มาอยู่ในสนามเฮา เขามาอยู่ในสนาม
ขออนุญาตเข้าไปอยู่ในสนามนะครับ ชนกันไปนะครับ เพียง เบเบดฝั่งนั้นทำไม นิ่งอะ เบเบดฝั่งนั้นทำไมนิ่งอะ
มันติดยังอะ
เร็วเร็วเร็ว
เก็บไม่เลยวันนี้เอาไม่มาเก็บ
โอ้อะไรวะ กดพร้อมกัน1 2 3
3
3
2 1 go shoot
2 1 go ชุด โอเคชุดแล้ว ใคร ล้มก่อนแพ้ ดูของผมสายบวก อาการนั้น
จริงๆวิสาลอตมันเป็นไซนิก แต่มันไปเป็นการจำการโจมตีได้ไง
ปรับมั่วๆไงครับ
จริงๆตัวต้องโจมตีแต่มันอยู่ซื่อๆเลย
ของผมปรับมั่วๆแล้วก็สู้ได้เฉย
มอคือกัน
ไปเลยครับ กด skill ครับกด skill คลิกที่หน้าจอ ค
เปิด skill จังไหน
ลิกที่หน้าจอ สู้มันลูกอะ
เอ๊ะเซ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 
เออเออเออ
หนูชนะแล้วหนูก็เซ
โอ้คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สั้นๆเนี่ยแหละ ดี